การให้เรียบร้อยทุกที่เราจะชนทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกบอกตายอดรับรองท่านจะปลอดภัยสบายอุรันต่อไปพอลุกสิวันว้ายตายอดน้ำไหลแล้วถนนดีแล้วไฟสว่างแล้วบอกตายอดนะจ๊ะยอดจะจัดการให้ทุกอย่าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนเย็นเห็นตายอดวันนี้นับว่าเป็นวันที่โชคดีวันหวยออกบางคนก็ถูกหวยบางคนก็ร่ำรวยบางคนก็ปวดหัวไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปให้ค่าหวยแต่ผมโชคดีวันนี้มียายมานั่งข้างๆอยู่คนหนึ่ง <laughs>
พูดซะเสียเลย
เอาจะไปเสียได้ยาย
นี่ เสียสิเสียสาว
โอ้
จากสาวมาเป็นยายเลยแล้วเนี่ย
ย อ้าว เราก็เคยสาวมาปีหนึ่งอ่ะเราจะไปทุกข์ร้อนอะไร
ไม่ได้นะคะเป็นผู้หญิงนี่ต้องห่วงความสาว
อ๋อ
ต้องมีสาวไว้ก่อน
บางคน
ยายนี่ไม่สาวแล้ว
ทำไมยาย
ก็ยายก็คือยายไง
เอ้าก็ยายแต่เขาไม่เคยมีแฟนเขาก็สาวอยู่นะ
ไม่อะคำว่ายายไม่สาวแล้ว
แล้วสมัยนี้เห็นไหมล่ะ
คำว่า
โอ้ยังไม่แนะนำชื่อบอกชื่อก่อน
ค่ะปลารวิวรรณค่ะ
บางเดี๋ยวนี้ขนาดมีลูกมีผัวแล้วเขาเรียกนางเมื่อก่อนในคนที่แต่งงานไปแล้วใช่ไหมเขาเรียกยายโน่นยายนี่เดี๋ยวนี้นางสาวหมดเลย
ค่ะ เขาถ้าเป็นทางอีสานเนี่ยเวลาเขาแต่งงานปุ๊บเขาจะเรียกกันพ่อกันแม่ เวลาเขาออกเงินทำบุญอย่างเงี้ยพ่อ พ่อ วิชัยแม่สุมาลีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เขาต้องเรียกพ่อเรียกแม่
ใช่เวลาเขาประกาศงานบุญเวลาทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
เอาเท่าอีใคร ทำบุญจากบาทแล้วมึงเนี่ยเฮ้อแกนะเฮ้อ
<laughs>
โอ้ยมันก็แล้วแต่เขาจะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่แม่เขาว่านั่นนะแม่พูดดีแท้ เอิญพ่อเอิญแม่เนาะ
ใช่ ใช่เขาเรียกพ่อเรียกแม่คือเรียกแทนลูกเรียกแทนหลานแบบเหมือนกับให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
แต่ความจริงมันก็เรื่องมันก็ถูกต้องนะเขาเรียก ที่สามีเรียกภรรยาแม่มันก็ถูกต้องแล้วแหละ
แต่ในเชิงของเชิงการแพทย์เนี่ย
นะ
เรื่องของครอบครัว เขาบอกว่าคนที่เขามีปัญหาเรื่องของ การ คู่นอนเนี่ย เขาบอกว่า อาจจะมีถ้าเกิดว่าเรียกแม่อย่างเงี้ย ความรู้สึกสามีก็จะเหมือนกับว่าเอ๊ะนี่แม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ปึ้งปังปึ้งปังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจิตแพทย์เขาพูดเขาแนะนำ
แต่ผมว่าจิตแพทย์ต้องเฉลยไปเลยว่าไม่ปึงปังปึงปังไม่มีแล้วตอนแรกแหมรักอย่างโน้นอย่างนี้
อ้าว
พอนอนด้วยกันนะแหมหักแข้งหักขามันไม่ใช่
ไม่ ริง ไม่วันนั้นดูรายการจิตแพทย์เขามาพูดเรื่องคือเขาเป็นแพทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องทาง
ฮะ เหรอ สามีภรรยา
สามีภรรยาอะไรพวกเนี้ย
การอยู่ ด้วยกันหลับนอนด้วยกันนะ
ใช่การหลับนอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็น ความรู้สึกลึกๆในจิตอ่ะ
ครับ
เพราะเวลามันมีอะไรมากระทบปุ๊บเนี่ยความรู้สึกเรื่องอย่างนั้นมันก็จะแบบมันจะหดหายไปเขาบอกว่าการเรียกพ่อเรียกแม่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มันหายไปอุ้ยนี่ แม่เหรออะไรอย่างเงี้ย
โอ
เหมือนกับนอนกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
้ย ไอ้ถ้ามันคิดอย่างนั้นก็โอเค บางคนมันไม่คิดอย่างนั้นเนี่ย
คิดยังไง
นอนกับแม่อ้าวนี่แม่นี่นะ <laughs> ใช่ไหม
นั่นแหละ พอคิดว่าเป็นแม่เป็นพ่ออย่างเงี้ยมันก็เลย
ใช่
ความรู้สึกปึ้งปังปึ้งปังก็หายไป
โอ้ก็ถนอมแบบพ่อแบบแม่เนาะ
ใช่มันก็เลยกลายเป็นว่า
อะไรก็แล้วแต่แล้วเราสามีภรรยาแต่งงานกันแล้วอะไรกันแล้วเนี่ย
มันไม่ตื่นเต้น
มันก็ต้องให้อภัยกันเมื่อวานนี้ดูข่าวหนึ่งเมื่อวานอ่านอยู่ข่าวหนึ่ง
ข่าวอะไร
มาหันมาซัดเมียทันทีเดียวสลบเลยทหาร
อ้าว ทหาร โอ้ทหาร
ขึ้นศอกเมียเขาปังเดียวสลบ
แล้วทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ทำไมไม่นึกถึงตอนแต่งงานเนาะตอนแต่งงานโอ้โหรักกัน
ตอนรักกันน่ะ เนี่ยเชื่อเหอะว่าตอนที่จีบกันน่ะทหารคนนี้จะต้อง
โอ้โหถนอม
พี่นอกพี่เทาถนอมนะแต่พอแต่งแล้วอยู่กันไปแล้วก็ไปสอกกลับซะนี่
ใช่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  เนี่ย คนเราก็ว่ามัน อะไรก็แล้วแต่
ฮะ
ยังไงก็นึกถึงตอนที่เราจีบกันรักกันตอนแรก
ใช่
เราจะทำอะไรก็นึกถึงว่าเราเคยรักกันเราเคยเอาอกเอาใจเขา
ฮะ
แล้ววันที่เราได้กันมานานจะไปรุนแรงต่อเขามันไม่ถูกหลัก
ใช่ ใช่ไม่ถูกต้องนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นผู้ชายด้วย
ใช่ไหม
ลูกผู้ชายเนี่ย จะต้องไม่รังแกผู้หญิง
ใช่
มันเป็นอะไรที่น่าอับอาย
แล้วเดี๋ยวนี้กฎหมายเขามีแล้วอ่ะ
มีแล้วเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าแต่เป็นเรื่องผัวเมียนี่เขาไม่ยุ่งแต่ตอนนี้ยุ่งนะคะมันเป็นกฎหมายออกมาแล้วนะ
เขาไม่ยุ่ง เมื่อก่อนเขาบอกผัวเมียตีกันเนี่ยอย่ายุ่งเรื่องของผัวเมียเขาเดี๋ยวนี้ไม่ได้คุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผิดกฎหมายลูกเมียใครก็แล้วแต่
ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว อ่า อ่า
ตีกันอะไรกันเราห้ามได้
ต้องยุ่งต้องยุ่ง
แต่บางทีห้ามไม่ถูกก็ไม่ได้นะ
ฮะ
คนกำลังโมโหอ่ะ
โมโหแล้วโดนลูกหลงอีก
โอ้โหบางทีมันอ้าวไม่ยุ่งกับเมียคุณหาว่าไอ้คนที่ไปห้ามไปชูที่เอาขวานจาม
เป็นชู้อีก
แล้วอย่างผมเนี่ยโอ้แต่โชคดีหน่อย
ไม่อย่างนายยอดเนี่ย
เป็นไง
ไม่โดนหรอก
ลื่น
มัน
แต่โดนก็ไม่มีปัญหาโดนกราบลงมันเย็บไม่
<laughs>
ไม่ต้องมาโกนผมเย็บได้เลย เข็มก็สอบเย็บรูดรูดโอเคไหม <laughs> เอาเรามาดูข่าวกันนู้นเราตอนแรกคนนี้นะ
นี่มีเรื่องร้องเรียน มีเรื่องร้องเรียนนายยอด
เรื่องอะไร
เราจะต้องเรื่องนี้เราจะปล่อยผ่านไม่ได้ที่สภอ.ที่โกสุมพิสัย
โอ้
อันนี้ไม่ได้เลยเรื่องนี้ตำรวจที่นี่ทำอย่างนี้ไม่ได้
เขาร้องเรียนเรื่องอะไร
เพราะว่าจับผู้ต้องหาไปโดยไม่แจ้งข้อกล่าวหาโดยไม่แจ้งว่าผิดข้อหาอะไร
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้เลยนะนายยอด
มันไม่ได้มันต้องแจ้งข้อหาก่อนถึงจับกัน
ใช่ที่สพอที่โกสุมพิสัยเนี่ย
แล้วจับใคร
เนี่ยเดี๋ยวไปดูภาพนะคะเรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้เราจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกับตำรวจที่นี่นะคะที่โกสุมพิสัย
ไหนขอดูโอ้ย
<laughs> มาแล้ว
ตายโอ้ยพระเจ้าพระคุณเลยจับเอาญาติผมเขาด้วย แล้วนั่งนางสารนะ
ฮะ น่าสงสารเนี่ยคือเขาไม่รู้ว่าเขาโดนข้อหาอะไรไง อย่างนี้คุณตำรวจทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
คนที่จับคงนั่งเรามันคิดผิดหรือเปล่าดูแล้วไม่รู้ว่าโดนคดีอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย ก็เรา